สวัสดีค่ะคลินิกวสันต์ยินดีต้อนรับค่ะวันนี้มีอะไรให้ช่วยคะ
อยากเลิกบุหรี่ครับ
อืมค่ะไม่ทราบว่าสูบบุหรี่นานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณ5 ปีครับ
อืมวันหนึ่งสูบวันละเท่าไหร่คะ
สองซองครับ
อ๋อมีโรคประจำตัวไหมคะ
ครับไม่มีครับ
อ๋อเยี่ยมมากเลยค่ะที่จะเลิกบุหรี่นะคะไม่ทราบว่าครั้งนี้มีอะไรเป็นแรงจูงใจในการเลิกบุหรี่คะ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ
พี่ติน สูบอีกแล้วเหรอคะ เลิกสูบได้แล้ว เลิกสูบเถอะเก็บเก็บ
พี่อยาก
จอจ๋าได้ลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนาน
เออ อันนี้ข้างเดินออกเว้ยเลี้ยงเหล้าตามสบายกินเต็มที่
เองนี่สุดยอดจริง
อ่า แน่นอน
เอ๊ะแล้ววันนี้เมียเองไม่มาตามเหรอวะ
เฮ้ยเมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี ตามสบายชน
ๆเย้
ชนเออ
เย้
คุณแม่คะ
อะไร
พี่ตินน่ะสูบบุหรี่อีกแล้วอ่ะหนูเบื่อ
ทำไม ฉันบอกแกแล้วไม่ให้เอามันเป็นผัว แกก็รู้คนสูบบุหรี่อ่ะ เปลืองเงินเปลืองทองแถมยังเสียสุขภาพแกด้วยที่แกได้รับควันบุหรี่จากมันน่ะ
แต่พี่ตินเขาก็ดีทุกอย่างนะคะยกเว้นแค่กินเหล้าสูบบุหรี่เองอ่ะคุณแม่แต่หนูไม่ชอบอ่ะ
งั้นแกก็เลิกกับมันซะ
ถ้าหนูเลิกกับพี่ตินแล้วใครจะเป็นพ่อของลูกหนูล่ะคะแม่
ฮะ แกกำลังท้องเหรอ
ใช่ค่ะคุณแม่หนูกำลังท้อง
โอ๊ยแม่ดีใจจังเลยลูกแม่จะมีหลานแล้ว
คุณแม่กำลังจะเป็นคุณยายแล้วนะคะ แต่ว่าพี่ตินยังสูบบุหรี่อยู่เลยอ่ะถ้าพี่ตินไม่เลิกอ่ะ ลูกของหนูต้องแย่แน่ๆเลย
งั้นรอแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวแม่ search หาให้
นี่ไงคะนี่ไง
อ๋อเจอแล้วสายด่วนเลิกบุหรี่
เบอร์อะไรอ่ะ
1600
เย้
เยี่ยมไปเลยค่ะ เพราะว่าบุหรี่นะคะไม่ดีทั้งต่อตัวคนสูบเองแล้วก็ควันบุหรี่นะคะก็มีผลต่อคนรอบข้างด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้คุณภรรยานะคะกำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วย อาจจะมีผลกระทบต่อเด็กในครรภ์ได้ ถ้าเลิกตอนนี้นะคะเด็กก็จะไม่เสี่ยงต่อภาวะการเป็นภูมิแพ้ครอบครัวก็จะสุขสันต์มากขึ้นนะคะ
ทำให้ได้นะคะ
ทำไม่ได้ไม่ได้
ดีใจด้วยนะลูก
ค่ะพวกเราจะสู้ไปด้วยกัน
ค่ะงั้นขออนุญาตประเมินภาวะการติดบุหรี่ของคุณตินเพื่อวางแผนในการรักษานะคะ
ได้ครับ
ค่ะสำหรับการเลิกบุหรี่นะคะมีหลายวิธีสำหรับของคุณตินนะคะแนะนำให้เป็นนิโคตินกัมหรือว่าเป็นหมากฝรั่งนี่เองค่ะซึ่งในกรณีของคุณตินนี้นะคะสมมติว่าคุณตินจะเลิกแล้วพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ให้หยุดสูบบุหรี่ทันทีค่ะแล้วพรุ่งนี้ก็เริ่มเคี้ยวหมากฝรั่งเลยนะคะถ้ากรณีนะคะก็คือว่าถ้าสมมติคุณตินเนี่ยรู้สึกอยากสูบบุหรี่อะค่ะก็ให้หยิบหมากฝรั่งมาแทนก็เคี้ยวนะคะจนพอมีรสซ่านะคะก็ให้เอาไปไว้ที่กระพุ้งแก้ม แล้วทีนี้พอรสชาติหมดนะคะก็เอากลับมาเคี้ยวใหม่อย่างเงี้ยค่ะเป็นประมาณ1ชิ้นนะคะต่อ30นาที โดยถ้าคุณตินจะเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะก็จะมีข้อแนะนำนิดนึงอะค่ะว่าให้ งดแอลกอฮอล์เครื่องดื่มชากาแฟนะคะหรือว่าเครื่องดื่มผลไม้อะค่ะที่มีส่วนผสมหรือว่าแบบมันเป็นกรดอะค่ะ แล้วก็ระหว่างที่เคี้ยวนะคะคุณตินอาจจะรู้สึก ปวดตรงกรามอะค่ะหรือว่ารู้สึกเป็นเหมือนเป็นแผลในปากอะค่ะก็ให้เปลี่ยนที่ไว้หมากฝรั่งอะนะคะหรือว่าจะอาจจะรู้สึกแสบยอดอกอะค่ะ ระหว่างนั้นนะคะแล้วก็ พอคุณตินเคี้ยวเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็ให้เก็บให้มิดชิดแล้วก็ทิ้งลงถังขยะนะคะ แล้วก็ขออนุญาตนัดติดตามผลหลังจากนี้นะคะอีก1สัปดาห์คุณตินมีอะไรสงสัยไหมคะ
อ๋อไม่มีครับ
ค่ะงั้นขอเป็นกำลังใจให้คุณตินเลิกบุหรี่ให้ได้นะคะเพื่อภรรยาของคุณตินเพื่อครอบครัวของตินแล้วก็เพื่อตัวเล็กในท้องนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่รู้ไหม ฉันออกไปรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
นิโคล
อุ้ยผิดเรื่อง
ทำอะไรอยู่เนี่ย
พาลูกมาชมวิว
อืม
พี่ตินรู้ไหมคะว่านิโคมีความสุขมากๆเลย
อืม
เพราะว่าพี่ตินเลิกบุหรี่ ลูกเราก็จะปลอดภัยเห็นไหมน่ารักไหม
น่ารักมากเลย
ขอบคุณนะคะที่ทำเพื่อครอบครัวเรา
ไม่เป็นไรยินดี
ว